สวัสดีเพื่อนๆชอบเรื่องสนุกไหมนี่คือ challenge ระหว่างอาหารจริงกับช็อกโกแลตยินดีต้อนรับสู่ช่องของเรา เธอไม่ว่านะฉันเริ่มก่อนนะเอาละ งั้นก็มาดูกันว้าวไก่ทอด เค เอฟ ซี สุดโปรด อืมกลิ่นหอมจังเลยฉันชอบไก่ทอดใหม่ๆแล้วซอสมะเขือเทศอยู่ไหน วิเศษนี่เธอมีอาหารของเธอนะโอ้จริงด้วยมาเปิดกันเถอะ ฉันได้ เค เอฟ ซี เหมือนกันมีความสุขจังโอ้ข้างในมีช็อกโกแลตด้วย ต้องอย่างนี้สิสุดยอดไปเลยฉันไม่เคยลองมาก่อนเลยมันอร่อยเป็นบ้า อืมอร่อยเกินบรรยาย เธอกินได้น่ากินมากฉันก็อยากกินเหมือนกันนะแล้วรออะไรอยู่ล่ะ เออก็จริงมีของอร่อยรอฉันเหมือนกัน อืมแป้งกรอบสุดๆโว้เจ๋งไปเลยฉันลืมไปต้องกินกับซอสมะเขือเทศด้วยมันจะอร่อยยิ่งขึ้น อืม อะไรอ่ะ อย่าโยนขยะมาได้ไหมเนี่ย อ๋อโทษทีไม่ได้ยินเลยว่าเธอพูดอะไรอ่ะมาอร่อยมากๆหยุดไม่ได้แล้วนี่มันวิเศษมาก โอ้สุดยอดฉันมีความสุขจัง
Mm. Oh my god.
โอ้หยุดได้ไหมระวังหน่อยสิ โทษที พูดไปงั้นแหละพอกันทีเธอขอเองนะนี่คือสงครามทหารพร้อมออกรบแล้ว ตอนนี้เธอจะได้รู้พลังของฉัน เอาระเบิดไปเลย อ๋ออะไรอ่ะ โอ้พอกันที ฮะโดนเต็มเต็ม อยากได้สงครามก็ต้องมีสงคราม เธอตลกจังเลยตลกมากฮะเอาไปเลย อะไรอ่ะเป็นไงล่ะชอบไหม แล้วเธอล่ะ ฮะ อืมอร่อยจังเลย เร็วเข้าหยุดหัวเราะนะ เธอทำอะไรลงไปอ๋อแต่ว่าพวกเราดูตลกมากเลยฮะ อ๋อ ฉันไม่นึกถึงเลย ฮะมันกินได้อะไม่อยากจะเชื่อกินหอมมากด้วย ฮะงั้นก็มากินด้วยกันนะ โอ้อร่อยจัง
Let's go!
อ๋อฉันได้กินเหม็นๆมันจากไหนอะใต้ฝาของเธอแน่ๆอะไรอะเออจริงๆงั้นเหรอกลิ่นเหม็นเป็นบ้าเลยฝันร้ายชัดๆเอามันออกไปแล้วเข้า รู้แล้วเดี๋ยวนี้แหละดูเหมือนกระดาษชำระธรรมดา ต้องหยิบมันออกไป อ๋ออดทนไว้เธอทำได้ อ๋อฉันอยากจะอ้วก ไม่ใช่ที่ฉันนะ เฮ้ยหายไปแล้ว ฉันลืมไปเลยมันสกปรกไม่มีใครเห็นใช่ไหม ฉันกลัวที่จะเปิดมันนะอ๋อ มันคืออืดแต่ว่าไม่เหม็นเลยแปลกจัง โหดูเหมือนว่ามันทำมาจากช็อกโกแลตล่ะ
อืม
อืม อร่อยจัง นี่มันคือช็อกโกแลตจริงๆ และกระดาษชำระทำมาจากอะไรอะเหมือนจะกินได้นะ โอ้เจ๋ง มันคือฟองดอง โอ้เย่ฉันได้เค้กเจ๋งไปเลย อร่อยมากๆ ดูนี่สิ
อืม
โหนี่มันวิเศษไปเลย เธอจะไม่แบ่งฉันหน่อยเหรอ ไม่ใช่ครั้งนี้
No.
อืมตามใจ ฉันอยากกินให้หมดด้วยตัวเอง นี่มันเจ๋งไปเลย เฮ้ยยายตะกะโอ้ไอเดีย ตอนนี้ฉันจะแกล้งคนแล้ว ได้เวลา ฉันจะพันตัวเองด้วยกระดาษชำระให้เหมือนมัมมี่ และทำให้ยายคนสวยตกใจไปเลย นี่มันวิเศษมาก เน่ อะไรอีกอ้อแม่จ๋าช่วยด้วย ฮ่าเป็นไงล่ะ การแกล้งของฉันสำเร็จด้วย เป็นการแกล้งที่สุดยอดไปเลย ในตอนที่คนสวยยังไม่ฟื้นจะลองเค้กของเธอ เธอบอกว่ามันอร่อยมาก และมันใช่จริงๆ เธออยากเป็นคนแรกไหม งั้นก็เปิดเลย ว้าว ฉันชอบซูชิ ฉันโชคดีจัง
Oh.
มาดูกันว่าเธอได้อะไร ได้เลย ฉันก็อยากรู้เหมือนกัน เจ๋ง ฉันชอบซูชิเหมือนกัน ดีจังที่มีตะเกียบญี่ปุ่นมาด้วย มันทำให้การกินสนุกยิ่งขึ้น ก่อนอื่นต้องจิ้มซูชิที่ซีอิ๊ว แล้วก็กินได้เลย อืม อร่อยจัง เออแต่ขาดอะไรไปนะ ฮะ จริงด้วย ฉันมี sprinkle สีชมพูอยู่ในกระเป๋าด้วยนะ ต้องเอามันมาทำให้จานนี้ดูสวยงามและน่ารักยิ่งขึ้น เหมือนฉันเลย เจ๋ง ตอนนี้ก็กินให้อร่อยนะ แล้วเข้าตาเธอแล้ว เฮ้ยลำไยยายคนสวยไม่ได้เก็บสีชมพู ส่วนฉันมีตะเกียบสีดำ แต่ช่างเถอะ อย่างน้อยน่าจะสอนวิธีใช้มันให้ฉันหน่อยนะ ต้องทำอย่างนี้เหรอ ไม่อะ อะไรหัวเราะอะไรกันเนี่ย พอแล้ว ฉันไม่ต้องการมัน ฉันจะกินมันด้วยมือ เฮ้อ ใช่แล้ว มันยอดมาก ฉันก็อยากกินบ้าง นี่มันวิเศษไปเลย งั้นก็มาลองราดช็อกโกแลตกัน ใช่แล้วมันคือขนมซูชิ อร่อยเลิศ ฮึมสุดยอดไปเลย ตีมือ เก่งมาก เริ่มเลย โอ้มันคือระเบิดก็ได้ช่วยที เอาไป ฉันกลัว ไม่เอา ต้องขอความช่วยเหลือ เอาไปเลย เอาไปนะ ให้ตายทำยังไงดี มันไม่หยุดทำงาน เอ๊ะ นิ้วเหรอ มันไม่ใช่ระเบิด มันแปลกๆนะ และรสชาติก็ดีด้วยโอ้ใช่แล้วคือเค้ก มันต้องลองแล้วล่ะ เธอทำอะไรอะ เธอกำลังกินระเบิด โอ้นี่มันเค้กแสนอร่อยฉันชอบช็อกโกแลตมากด้วยอ๋อมันคือเค้กกลัวแทบแย่นะ อืมอร่อยเกินบรรยายฉันชอบมันสุดๆใครจะคิดว่ามันจะอร่อยขนาดนี้ ใช่ แม้แต่ตอนจับเวลาก็กินได้ด้วยนะ มันนุ่มและก็นิ่มมาก ละลายในปากเลยมีความสุขจัง
Oh my.
โอ้ โอ้เจ๋งแต่นั่นหมายความว่าฉันมีระเบิดจริงๆอยู่ใต้ฝาของฉันโอ้แม่จ๋า โอ้ไม่นะ ทำอะไรสักอย่างสิเธอต้องหยุดมันเดี๋ยวนี้ อ่าใจเย็นๆใจเย็นๆต้องรวบรวมความคิดซะก่อนเราจะผ่านเรื่องนี้ไปได้ใช่แล้วเราต้องตัดลวดเพื่อให้ระเบิดหยุดทำงาน นั่นคือสิ่งฉันต้องทำด้วยกรรไกรขั้นเทพ เออเพื่อนเธอหายไปไหนอะฉันอยู่ใต้โต๊ะไอเดียเจ๋งมากแล้วเข้ารีบตัด ตั้งสติก่อนนะฉันทำได้ ฉันทำได้มือของฉันกำลังสั่นต้องตัดเส้นลวดไหนอะ ถ้าฉันตัดผิดมันจะระเบิด โอ้เอามาให้ฉันเลยก็ได้ ให้ตาย แล้วเข้ามันตัดไม่เข้าจริงๆอะทำยังไงดีเวลาจะหมดแล้ว เอออย่าเป็นลมนะตื่น อยู่ที่ไหนเออ เออ เอาล่ะฉันต้องฝังระเบิดไว้แล้วก็เอามานั่งทับ เพื่อให้ต้านแรงระเบิดให้ได้ แบบนี้แหละโอ้เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เออเธอโอเคไหมเออ ช่วยด้วยฉันบินแล้วอ่า หลบนะช่วยฉันด้วยฉันจะหล่นแล้ว โอ้ ฉันว่าฉันไม่เป็นอะไร โอ้ ระเบิดบ้า ฉันกลัวแทบแย่นะ
No.
ฉันเป็นคนแรกไม่ฉัน มาเป่ายิงฉุบแล้วกัน ฉันชนะเห็นไหมบอกแล้วฮะ มาดูกัน โอ้ว้าวมันคือฮอทดอก โชคดีสุดๆอิจฉาไหมล่ะ ก่อนอื่นต้องราดซอสมะเขือเทศลงไปและกินอย่างมีความสุข ฮะทำไมไม่ไหลออกมาเกิดอะไรขึ้นเนี่ยต้องบีบให้แรงกว่าเดิมอ่า ฮะตลกมากเลยฮะ ไม่ตลกเลยนะแค่เช็ดหน้าก็สวยเหมือนเดิมแล้ว เย้ฉันทำได้โอ้กลิ่นหอมน่ากิน ฮึม ขอบ้าง
No.
มาลองกันเลย อืมสุดยอดไปเลย หืม สมบูรณ์แบบ ฉันก็หิวเหมือนกันนะเธออาจจะไม่เห็นก็ได้ฉันเข้าไปเงียบๆอ๋อไม่มีทาง โอเคเธอจับฉันได้ ไม่ต้องกลัวนะฉันจะไม่ยอมแกให้ใครหรอก อืม โอ้เธอทำได้ยังไงอะ นั่นมันบ้ามากเรียนรู้ไว้นะ เธออยากเห็นอะไรเจ๋งๆกว่านี้ไหมล่ะ เออ นี่มันเกินไปแล้ว เธอกินได้ไม่งามเลย เอาก็ได้ ตอนนี้ตาเธอกินได้แล้ว โอ้ว้าวฮอทดอกของฉันก็ดูน่ากินเหมือนกัน ฉันเดาได้ว่ามันทำมาจากอะไร แน่นอนจากช็อกโกแลตยังไงล่ะ ตอนนี้ฉันราดช็อกโกแลตลงไปแล้วก็กินอย่างมีความสุข และไม่แบ่งใครด้วย
Mm.
โอ้ว้าวช็อกโกแลตเยิ้มๆสวยจังเลย และมันก็หวานอร่อยมาก ได้เวลาลองเค้กแล้วด้วยฉันชอบมันสุดยอด ฉันก็อยากกินเค้กช็อกโกแลตเหมือนกันนะ เป็นไงบ้างล่ะคนสวยยูฮูแบ่งให้ฉันบ้างได้ไหม งั้นเหรอ ไม่มีทางหรอก ตะกะเอ้ย พอกันที นี่ ดูนี่นะ ฉันทำอะไรได้ด้วยล่ะ เออเกิดอะไรขึ้นนะคอของเธอยืดได้อะ